ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนล ครับสำหรับวันนี้ก็เรามาทำความรู้จัก ต้นไม้ที่เป็นมงคล ต้นไม้ที่เป็นมงคลชนิดนี้ก็ เรียกว่าต้นเสริมบารมี ต้นเสริมบารมีนี้ มีลักษณะเป็นใบยาวเรียว ก้านใบจะเป็นสีขาว จะแตกใบลักษณะยาวเรียวยาว เส้นใบ เส้นใบ จะเป็น ซีกๆออก <coughs> สีขาว แตกเรียวยาว ต้นไหนที่ สมบูรณ์ จะออกดอกออก <coughs> ออกดอก จะมีดอกมี ใบที่ สวยงาม สำหรับต้นนี้ <coughs> แอดมิน นำมาปลูกไว้ที่บ้าน ใคร ได้นำมาปลูก ไว้ที่บ้าน จะเป็น ต้นไม้มงคลเรียก โชคลาภ เข้าหาคนที่ ปลูก ครับสำหรับ ต้นไม้มงคลต้นนี้ <coughs> ต้นเสริมบารมี ชนิดนี้ ไม่ชอบแสงแดดเท่าไหร่ จะ ส่วนมากจะอยู่ในร่ม ก็เวลารดน้ำก็ อย่าให้ชุ่มเท่าไหร่ <coughs> วัน ถ้ารดน้ำก็วันละครั้ง ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของในการปลูก <coughs> จะชอบแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกไว้ ให้หลบแดด ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นไม้ มงคลชนิดนี้ต้นเสริมบารมี นี้ ถ้าใครปลูกไว้ ที่บ้าน ตามความเชื่อของ ส่วนบุคคลครับผม ตามที่ได้ข้อมูลมา ของช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ ได้จัดสรรหาตามที่ได้ปลูกไว้ ก็ เป็นมหาเสน่ห์นิยม ใครได้พบเห็น จะ เป็นมหาเสน่ห์ นิยมชมชอบ และก็ มีคนยำเกรง เสริมบารมีเรา ให้ดีขึ้น ครับ สำหรับ ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ ได้จัดสรรหา ต้นไม้มงคลมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้รับรู้ได้ดูได้เห็น <coughs> ได้มีความรู้ได้ศึกษาไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ ของ ต้นไม้มงคลของแอดมิน จะขยายพันธุ์ออกได้หลายต้น ครับต้นนี้ก็ขยายออก ได้ สามสี่ ต้นนะครับผม ถ้าปลูก ไว้ใน ที่ร่มจะออกสวยงาม ต้นจะเรียวยาวใบเรียวยาวขึ้น ลักษณะ <coughs> ใบ ก็ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้เห็น <coughs> ก้านตรงกลางนี้จะเป็นสีขาว ครับถ้า ท่านใดสนใจหรือ <coughs> ต้องการที่จะ เอาไว้ปลูกที่บ้าน ก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เลย จะลง เบอร์โทร ไว้ในคลิป ก็เบอร์โทร ศูนย์หกสอง หนึ่งสามเก้า แปดแปดเก้าแปด ย้ำอีกที ศูนย์หกสอง หนึ่งสามเก้า แปดแปดเก้าแปด สำหรับ <coughs> ต้นนี้ก็ ออกดอกครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นดอก อยู่สามช่อ ตัวที่สอง นี้ตัวที่สาม ตามความเชื่อนะครับผม ตามความเชื่อนี้ ถ้าใคร <coughs> ได้ปลูกไว้ ถ้ามีดอกออก ออกดอก ออกมานี้ จะมีโชคลาภ ชีวิต <coughs> จะดีขึ้น ตามความเชื่อนะฮะ นี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล ตามที่แอดมินได้ ศึกษาข้อมูล ต่างๆเข้ามา ต้นไม้มงคลชนิดนี้ ยังสามารถ <coughs> ฟอกอากาศ ได้ด้วย ก็ แอดมินได้ ถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้ดูได้รับรู้ต่างๆ ให้มีความรู้ไปด้วยกัน ตอนนี้ก็ เริ่มสวย เริ่มโต แอดมิน ก็ ช่วงหน้าฝน ไม่ค่อยได้รดน้ำ จะเป็นช่วงที่ ไม่ใช่หน้าฝน จะรดน้ำครั้งละ วันละหนึ่ง หนึ่งครั้ง ครับถ้า ใคร ต้องการที่จะมีไว้ในบ้านใน ในบ้านในเรือนเรา สามารถ <coughs> หานำ มาปลูกไว้ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอ <coughs> ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข ครับ สวัสดีครับผม